สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแจ๊สโพสต์แจงไทม์ไลน์ออกมาประกาศติดเชื้อไวรัสโควิด -19 อีกหนึ่งรายสำหรับนักร้องนักแสดงตลกชื่อดังแจ๊สชวนชื่นซึ่งเจ้าตัวได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อโควิด -19 มาก่อนหน้านี้ด้วยอย่างบอลเชิญยิ้มและโยยศวดีตอนนี้ทั้งสองคนก็กำลังรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลวันนี้ 11 เมษายน 64 หนุ่มแจ๊สก็ได้ออกมาแจ้งผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าเมื่อวานผมมีอาการมีไข้เจ็บคอมีน้ำมูกจึงได้เดินทางไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เวลา 14 นาฬิกาและเมื่อกลับมาถึงที่พักได้ทราบข่าวว่าพี่โยยศวดีติดเชื้อโควิด -19 ในช่วง 17 นาฬิกาและพี่บอลเชิญยิ้มที่ติดเชื้อเช่นกันซึ่งผมได้ร่วมทำงานกับพี่โยและพี่บอลเมื่อวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมาทำให้มีความเสี่ยงสูงและผมได้รับผลตรวจจากโรงพยาบาลเมื่อเช้าพบว่าติดเชื้อโควิด -19 และตอนนี้ผมกำลังเตรียมตัวเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลนี่คือไทม์ไลน์ของผมในระยะเวลา 10 วันก่อนพบเชื้อโควิด -19 เพื่อให้บุคคลที่ใกล้ชิดผมในระยะเวลาตามไทม์ไลน์ได้รับทราบสุดท้ายนี้ผมต้องขอโทษทุกคนที่ได้รับผลกระทบกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยครับพร้อมกับแจ้งไทม์ไลน์ของตัวเองว่าไปไหนมาบ้าง 1 เมษายนอัดรายการเวทีทอง 2 เมษายนซ้อมดนตรีที่บ้าน 3 เมษายนเล่นคอนเสิร์ต Hotel Fest เดินทางโดยรถส่วนตัวเข้าที่พักโรงแรมรายโยนีมาริออตแอนด์สปา 4 เมษายนแวะซื้อของที่สยามพรีเมียมเอาท์เล็ตกลับเข้าบ้านเพื่อซ้อมดนตรี 5 เมษายนอัดรายการ T-Pop Stage ที่ Workpoint Studio เดินทางกลับบ้าน 6 เมษายนอัดรายการก็มาดีครับที่ Workpoint Studio ร่วมกับพี่บอลเชิญยิ้มและพี่โยยศวดีเดินทางกลับคอนโด Wish Signature Midtown สยาม 7 เมษายนอัดรายการ Hollywood Game Night 8 เมษายนไปพารากอนกินข้าวร้านเนื้อคู่ทานกาแฟร้านเรดไดมอนด์ซื้อของที่ห้างพารากอนกลับคอนโดวิชซิกเนเจอร์มิดทาวน์สยาม 9 เมษายนไปสยามทานข้าวร้านแม่ทองใบแวะสตาร์บัคสยามวันกลับคอนโดวิชซิกเนเจอร์มิดทาวน์สยาม 10 เมษายนมีอาการเจ็บคอคัดจมูกเข้าพบแพทย์ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ 11 เมษายนผลการตรวจเป็น positive ติดเชื้อโควิด -19 อย่างไรก็ตามทางทีมงานขอเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มแจ๊สด้วยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ